Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channal นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดคุยนะครับผมเกี่ยวกับ Stage Event นะครับผมว่าStage Event เนี่ยเลเวลน้อยๆเนี่ยสามารถวิ่งได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะแล้วทำไมลุงวิ่งได้เยอะจังครับผม ดูดิครับผมวิ่งได้เป็นล้านนะครับผมต่อรอบ 3,200 นะครับผมก็ 3,800 นะครับผมต่อรอบก็ประมาณ 3,800 นะลุงวิ่งแบบ ปกตินะครับผมลุงวิ่งแบบเหลืองอะครับผมพูดง่ายว่าวิ่งแบบเหลืองนะคือเป้าหมายของลุงเนี่ยนะครับผมคือจะต้องให้ติด top 500 นะครับผมซึ่งเดี๋ยวดู top 500 ก่อนนะฮะ top 500 เนี่ย มันไปเท่าไหร่แล้วอะ top 500โอ้ย 1.7 ล้านพอได้นะ 1.7 ล้านนี่ผมพอสู้ไหวนะถ้าเกิด 1.7 ล้านนะโอ้โหเดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับผมซึ่งผลพวงที่เราจะทำคะแนนไปถึง 1.7 ล้านเนี่ยเราจะได้คัมภีร์มาและเขี้ยวมังกรนะครับผมซึ่งเลเวลน้อยๆแบบเนี้ย เลเวลป้ายม่วงเนี่ยถ้าเกิดเรามีเกียร์7ดาวเนี่ยเราจำเป็นมากนะที่จะต้อง หาเขี้ยวหาคัมภีร์มาสลับนะครับผมสลับตรงนี้ครับผมเนี่ยสลับ option นะฮะเนี่ยสลับ option ตรงนี้ครับผมสลับแล้ว ก็มีเขี้ยวมาเพิ่มศักยภาพนะครับผมมาเพิ่มไม่ใช่ศักยภาพนะครับผม มาเพิ่มหมายถึงว่ามาข้ามขีดจำกัดนะครับผมก็มันจำเป็นมากๆนะครับผมเพราะว่าเวลน้อยๆเนี่ยมันก็หาของยากนะครับผมเราก็เลยต้องอัพเกียร์ให้มันสุดนะครับผมมันก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมสำหรับคนเล่นเลเวลน้อยๆนะครับผมไม่อยากเพิ่มเลเวลให้ตัวเองอะครับก็ คือเอาง่ายๆคือขี้เกียจฟาร์มเวลอะครับผม ก็มาเล่นที่ stage event เอานะครับผมก็เดี๋ยว เราไปดูในเกมกันเลยนะครับผมว่า stage event เนี่ยเราจะวิ่งต่อรอบได้เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ทำไว้สูงสุดนะ 3,822 นะครับผมส่วนตัวที่จัดนะตัวที่จัดนี่ก็ นี่เลยฮะก็จะเป็นพวก ตัวส่วนมากถ้าลุงมี max เนี่ย1 2 3 4 5 6ลุงมี max 6 7 ตัวลุงก็จะยัดไปเลยครับไม่ได้สนอะไรแล้วแต่ ลุงจะชอบใช้พีโก้นะครับผมพีโก้ก็พอดีเปิดได้พีโก้มาก็ใช้นะพวกนี้ก็ยัดไปเลยครับผมแล้วก็ช้างนะ ID น้อยๆเนี่ยจำเป็นเราใช้ช้างได้เลยนะครับผมช้างเนี่ยมันมี skill 2นะskill 2เนี่ยมันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 80% เลยนะครับผมสำหรับช้างนะครับผมถ้าเกิด ID ต่ำๆน้อยๆเนี่ย เดี๋ยวนี้รถเข็นมะนาวเอามา buff อมตะให้ก็ได้นะความเร็วเคลื่อนที่มันวิ่งเร็วด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม มันก็พอได้อยู่นะครับผมสำหรับเดนิสรถเข็นมะนาวนะเอามา buff นะก็ยัดไปเลยครับพวกนี้ยัดไปเลยฮะเกียร์ฟรีก็ใส่แบบนี้ไปเลยนะไม่ต้องสนใจอะไรมากเราอาศัยว่าเรา ถ้าเกิดมีตัวบินก็จับตัวบินมาใส่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลุงเอาตัวบินลุงมาใส่ก่อนนะตัวบินลุงเนี่ยมีอยู่หลายตัวเลยนะสองตัวไม่ใช่หลายตัว เกียร์ก็จะใส่ประมาณนี้เลยก็เน้นความเร็วเคลื่อนที่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ช่องท้ายนี่ขาดไม่ได้นะนาฬิกาคีนะครับผม นาฬิกาแห่งโชคชะตานะครับผม โอ้โหดารุมะยังไม่ได้ใส่เกียร์เลยครับผมเดี๋ยวนะ โอเคไปหาเกียร์มาใส่ก่อนโอ้โหมีตังอยู่ 300,000 เองจะไปหาตังที่ไหนอะครับผมโอเคมีแม็กใส่แม็กไปครับผมใส่แม็กไปนะฮะช่องกลางนี่เราต้องขอเป็นรองเท้าแล้วล่ะครับผมจังหวะนี้โอเครองเท้ามีนะครับผมใส่รองเท้าไปเลยช่องท้ายเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยหาพวก critical มาสิ critical ไม่มีผมคงต้องใช้เกียร์7ดาวแล้วล่ะครับผม นี่ฮะเกียร์7ดาวนะครับผมเนี่ยใส่ไปฮะเกียร์7ดาวใส่ไปเลยครับผม ใส่ไปเลยนะสำหรับการวิ่ง stage event นะครับผม <coughs> โอเคทีนี้เราใส่เกียร์ครบแล้วคือหยุดวิ่งไปประมาณ 3-4 วันเลยนะ ID เนี้ย ก็เป็ดเปิดพวกนี้ถ้าเกิดแบบ ID เราน้อยๆเรามาใส่ได้นะครับผมเพราะว่า ตัวเป็ดเนี่ยมันมีความเร็วเคลื่อนที่นะมันมีความเร็วเคลื่อนที่ผมก็เอามาใช้นะเพราะว่าตัวเราไม่มีอะครับผม ก็มันไม่มีตัวที่จะใช้อะครับผมเราก็เลยต้องแบบว่าหามาใช้นะผมหามาใส่นะลองคิดวิเคราะห์ลองอ่าน skill ดูนะครับผมเนี่ยโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสายว่องไวนะเราก็เอามาตีป้อมได้เช่นกันนะครับผม Ranger สายว่องไวนะมาเล่น stage event นะได้อยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูนะวิ่งแบบปกตินะครับผมไป ก็มันจะอืดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า ID ป้ายม่วงอะแร่มันน้อยนะครับผมมันจะอืดๆหน่อย เราก็กดไปเลยฮะกดไปเลยเนี่ยกดไปดูมันวิ่งไปครับผม ไม่ต้องอันนี้มากมายนะครับผมเนี่ยโอ้โหฮิตากินะแม็กใหญ่แม็กยักษ์จัดเลยนี่เห็นไหมครับผม ช้างมันก็จะอึดๆหน่อยนะครับผมวิ่งแบบ ปกตินี่สบายครับผมสบายมากรอบละ 3,000 ให้ได้นะจะดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ปัจจัยสำคัญนะครับผมต้องมีขนนกเยอะๆก็ถามว่าลุงเอาขนนกมาจากไหนไอดีป้ายม่วงอะ ฟาร์ม stage พิเศษก็ไม่ได้เอาขนนกมาจากไหนครับผมบอกได้คำเดียวครับผม เอา ruby ซื้อมาครับผม <laughs> นี่ครับพีโก้เนี่ยตัวบินนี่ตัวบินสำคัญนะสำหรับลุงเล่น stage วิ่งอะ เล่น stage วิ่งลุงชอบใช้ตัวบินนะครับผม ก็มันเป็น ยังไงพูดง่ายๆว่ามันเป็น เคล็ดลับเฉพาะลุงก็แล้วกันนะครับผมส่วนใครไม่ใช้ก็แล้วแต่คนคนนั้นนะครับผมก็มันเป็นความคิดส่วนตัวนะฮะ ก็ใครจะเอาไปใช้ตามก็ได้นะครับผมถ้าเกิดมีตัวบินนะตัวแบบไหนก็ได้เอามาเลยครับผม เพิ่มเลือดแป๊บโอ้โหฮิวเลือดดุริยางก็น่าต้องเอาลงทุกครั้งเลยนะครับผมดุริยางมีฮิวเลือดนะครับผมโอ้โหดูดิครับ ก็ดูดีครับเนี่ยครับก็เจ๋งไหมครับเนี่ย462แล้วป้อมนี้ไม่แตกอ่ะโอ้โห462อะครับ462อะครับวิ่งแบบปกติคูณ 1.3 ก็ได้ 3,000 เห็นไหมก็ รอบหนึ่งก็ต้องให้ได้ 3,000 นะครับผมก็จะโอเคอยู่นะ ผมรู้แล้ว ถ้าเกิดผมวิ่งแบบยากเนี่ยผมจะเปลืองขนนะแต่ผมก็จะลองวิ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้วิ่งคะแนนมันสูงกว่านิดนึงนะผมเคยทดลองแล้วนะครับผมมันไม่คุ้มอะครับผมเพราะว่า ID อย่างเงี้ยมันขนนกมันซื้อแล้วมันถูกมากอะแบบมันซื้อแล้วมันแพงไม่ใช่มันซื้อแล้วมันถูกเอ้ยพูดผิดอยู่เรื่อยเลยเนี่ย คือกดครั้งหนึ่งรู้สึก10รูบี้จะได้60ขนมั้งครับผม ถึงมันไม่คุ้มอะครับผม60ขนหรือ40ขนเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจนะครับผมโอ้โหแบบ มันน้อยมากๆเลยนะครับผมแล้วมันไม่คุ้มอะครับผมก็เลยต้องแบบเราจะฟาร์ม stage พิเศษให้มันได้การ์ดมาด้วยก็โอ้โหไม่ได้ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่น stage พิเศษปุ๊บเนี่ย เลเวลมันจะขึ้นทันทีเลยนะครับผม ไม่ไหวฮะจังหวะนี้มันไม่ไหวดูครับเล่นแบบยากเนี่ยตัว ranger เราจะตายนะคือแบบป้อมแรกยังไม่แตกเลยอะครับผมคือแบบ มันต้องจังหวะจริงๆนะครับผมมันถึงจะทำให้ป้อมแรกแตกได้ง่ายๆนะแต่นี่มัน ดูดิ ป้อมแรกยังไม่แตกเลยครับผมคือโอ้โหป้อม80กว่าเนี่ย85เนี่ยนะครับผม ยังไม่แตกเลยครับโอ้โห มาแต่ถ้าเกิดได้เดินผ่านป้อมแรกแล้วก็โอเคอยู่นะครับผมได้อยู่นะปั๊บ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 เนี่ย ไปฮะเนี่ยเราก็อาศัยตัวบินนะครับผมอาศัยตัวบินเลยครับผมทุก stage ทุกด่านเลยนะฮะสำหรับ ID ป้ายม่วงเนี่ยครับผมสำหรับใครอยากจะตีก็มานะผม add มาได้นะผม ID Line LUNGYUT3 นะครับผม ก็ได้เห็นไหมฮะได้ 2,000 2,500 เองนะครับผม คือนานๆมันจะได้ประมาณสัก 3-4,000 นะครับผมสำหรับเล่นแบบยากนะครับผมแต่ถ้าเกิดเล่นผมเล่นแบบปกตินะมันจะค่อนข้างตายตัวคือ 3,000 อยู่แล้วอะครับมันก็เลยแบบมันกะคะแนนมันคาดคำนวณได้นะครับผมก็เนี่ยมาดูครับแบบปกตินะครับผม คือมันจะแบบประมาณ 3,000 อยู่แล้วอะครับผมมันจะได้ 3,000 อยู่แล้วอะครับคือ 3,000 ตลอดอะครับประมาณนี้ก็ต่ำก็ประมาณ 2,900 นะครับผมสำหรับ วิ่งแบบ ปกตินะครับผมเนี่ยมาดูครับผม มา ก็มา นี่ครับปับป้อมแรกจะแตกไวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นป้อมแบบ ด่านปกตินะครับผม นี่พัวเห็นไหมครับ ปัวปัวปัวเนี่ยช้างก็ช่วยบัฟตลอดนะครับผม นี่แตกครับผมนี่แตก บอกเลยว่าแตก <laughs> โอ้โหอย่างโหดอะครับนี่ฮะ ปั๊บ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 โหไปถึง400นะไม่ได้300นะไม่ถึง400อ่ะโอ้โหไปครับแตกอีกแล้วครับผม แตกอีกแล้วครับผมป้อมนี้มาก็มาดิครับก็มาดิครับฮิวเลือดไปดี1ดอกมาพีโก้มา ปัว วิ่งไปดิเห็นไหมฮะมันก็จะไปถึง400นะ400กว่านะครับผมเนี่ย ถึงป้อมเนี้ยเลยป้อมนี้ไปด้วยซ้ำนะครับผมก็จะตกประมาณ มันจะมีอีกป้อมหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าจะผ่านป้อมนี้หรือเปล่าป๊อปแตกแตกผ่านไปดิบินแซงไปเห็นไหมบินมันจะเริ่มแซงไปแล้วบินแซงไปแล้วครับผมเห็นไหมครับผม474เราก็ได้ 3,000 เห็นไหมเราก็ได้ 3,000 นะครับผมเราก็จะทำต่อรอบได้ 3,000 3,000 3,000 ตลอดนะครับผมก็จะแบบ คือ TOP500 เนี่ย มันไม่ไกลเกินเอื้อมนะฮะคือ มันไม่ไกลเกินเอื้อมอะครับผมก็แค่ 1.7 ล้านอะครับ นี่ครับผมแค่ 1.7 ล้านนะ แต่อีก 3-4 วันเนี่ยก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาวิ่งนะครับผมก็จะปล่อย ID หลักไว้สักวันหนึ่ง2วันนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะลอยตัวแล้วครับผมติด top 10 นะสำหรับ ID หลักนะครับผมมันก็ค่อนข้างจะติด top 10 นะสำหรับกิวลุงนะมี1คน2คน3คนนะครับผม4คนนะครับผม5คนนะครับผมกิวลุงมี5คนอยู่ใน top 10 นะครับผมซึ่งเป็นหัวกะทิคือแบบหัวแถวหน้าของกิวลุงเลยอะครับผม ก็คือเราแบบว่า tag team กันนี่ครับผมช่วยกันนะครับผมสำหรับน้องๆที่เลเวลน้อยเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในกิวลุงอยู่แล้วเนี่ยคือเขาแบบ เขาไม่สามารถวิ่งได้แบบนี้คือพวกเราก็ต้องช่วยนะต้องช่วยสมาชิกกิวครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราเอาป้ายโอ้จบลีกทอง1นะครับผมคือ3วันสุดท้ายไม่ได้เล่นเลยนะ PVP นะเดี๋ยวเรามาไต่ลีกสัก5ครั้งกันนะครับผมไปกันดิเอาตีเลยครับผมไม่ลีลาครับผม ก็ตีเลยอะครับ มาครับผมเรามาดูว่า PVP เนี่ยเราจะชนะได้สักกี่เกมนะครับผมปั๊บมา โอ้โหจะชนะหรือเปล่าว่างั้นเถอะโอ้โหแรงแรงโอ้โหมีบิวด้วยมีบิวด้วยโอ้โหมีบิวด้วยครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะเราโดน stun นะครับผมโอ้ my god เราโดน stun นะแต่เรายังมีชิโนบุนะครับผมชิโนบุนะครับผมชิโนบิเอาฮิตากิมาแล้วครับผมจังหวะนี้ฮิตากิยืนแทงอยู่คู่กับบราวไฟนะครับผม ฮิตากิยืนแทงอยู่คู่บราวไฟนะตอนนี้เป็นตัวเดินเกมเลยทีเดียวแน่ผมสำหรับฮิตากิกับบราวไฟนะครับผมพูดง่ายว่าจะเป็นตัว ตัวแท้งให้กับทีมเลยนะครับผม2ตัวนี้นะฮะแล้วเราก็มีดุริยางค์นะครับผมฮิวเลือดอยู่ข้างหลังอยู่ระหว่างกลางตรงนี้นะครับผมเนี่ย ดูครับแล้วก็มีตัวป่วนอย่างชิโนบุนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ชิโนบุครับผมนาเดโกะนะมีตัวป่วนอย่างนาเดโกะอยู่นะครับผมคอยสะท้อน damage นะ คอยสะท้อน damage อยู่นี่ดูครับปัวเห็นไหมฮะตายไอ้กบตายครับผมเกโรโลนะ โอ้โหดูแม็กสิครับผม แม็กก็อย่างใหญ่อะครับผมดูดิภาพโอ้โหครับแรงจัดแรงเกินนะครับผมเรียบร้อยไปนะครับผมตบเลเวล ultra 77 ไปนะฮะเกมแรกก็ชนะไปนะฮะโอ้โหโหดเกิน ก็มีน้องๆมาทดสอบทีมเยอะแยะเลยเมริโอดัสน้องโตเนี่ยครับผมมีคนมาแจกแต้มเยอะแยะเลยนะฮะ ก็มีน้องๆมาทดสอบทีมนะ อุลตร้าแมนเลเวล30ดูเดมาตีอ๋อตัวเดียวมาตีออกมาปล่อยมาแจกว่างั้นเถอะ โอ้โห โอเคครับผมก็เดี๋ยว ไปดูเกมที่2กันนะฮะเกมที่2นะโอ้โห แหลงเงินเนี่ยมาไงเนี่ย อันนี้มีชิโนบุด้วยโอเคโอ้โหคนไทยเพียบเลย ต่างชาติก็แม็กเต็มทีมเลยนะครับผม มา โอเค เมื่อกี้เขาใช้ธงอะไรก็ไม่รู้นะในเมื่อไม่ใช้ธงไทยผมก็จะตีครับผม ไม่ใช่ธงไทยเราก็ตีครับผมจังหวะนี้ มา ชิโนบุกัดโดนัทละ ปล่อยพลัง <laughs> โอเคครับผมไปไป go go นี่ครับผมค่อนข้างชอบฮิตากิใน rank ล่างๆแบบนี้ยังเลยครับผมมันเก่งซะเหลือเกินนะฮะ มันเก่งซะเหลือเกินนะครับผมสำหรับฮินากิใน rank ทอง rank เพชรเนี่ย มันช่างโหดร้ายจริงๆนะครับผมดูดิ โอ้โหครับผมโอ้โหครับผมโอ้โหครับผมตีแตกโอ้โหกระเด็นกระดอนเลยนะฮะ สำหรับโคนี่แชมเปญนะแล้วก็เจอตัวป่วนอย่างเจมเข้าไปนะ เอาดูดิครับก็ดูดิครับโอ้โห กินขาดอะครับผม เล่นเหมือนตัวเองอยู่ตำนาน <laughs> ไม่ใช้ไอเทมเลยนะครับผมโอเคก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมวรรักษ์ป 6/2 นะครับผมต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าน้องไม่ได้ใช้ธงไทยนะครับผม เอาจริงๆนะครับผมเป็นแค่เกมนะยิ่งแรงล่างๆอย่างเงี้ยนะผมอาจจะตีทุกคนเลยนะใครมาเจอก็ตีได้นะหรือใครอยากจะแจกก็มาแจกได้นะครับผม แรงพวกนี้ดูดิมีแต่คนไทยนะจะไม่รู้จะรีไปไหนแล้วเนี่ย ไป ไปครับ สู้ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะลืมดูทีมด้วย โชว์เก๋ากดไปเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอเคมาแล้วฮะจังหวะนี้มา มาฮิตากิวิ่งหน่อยครับผมฮิตากิมาแล้ว ปั๊บ skill ฟรับนั่นไง ฮิตากิครับผม skill max อันเลืองชื่ออ้าวโดนก๊อปเหรอเนี่ย เฮ้ยโดนก๊อปเหรอ ชิบเลยครับผมโดนก๊อปหรือเปล่า ไม่ใช่ครับเขามีฮิตากิเอ้ยโดนก๊อปเขามีดาวินชีนี่ฮะ ไม่เป็นไรครับผมคุณมีดาวินชีใช่ไหม โอ้ยมีไอ้นี่ด้วยมีไอ้อะไรนะไอ้แปลงร่างเนี่ยอะไรนะ บาวตัวตลกครับโอ้ยโอ้ยยังไงฮะจังหวะนี้ยังไงฮะเราไหวไหมฮะเราโอ้โห เราไหวไหมครับตัวบินเราทำงานไหมครับ มาแช่ก่อนฮะจังหวะนี้เราก็ต้องแช่นะแล้วก็ตามด้วยลูกไฟอันเบานะครับผมลูกไฟอันบางเบาของเรานะครับผม missile นะครับผม missile ของลุงเบาเบานะ missile ของลุงเนี่ยคือแทบจะไม่ได้ up เลยนะครับผมสำหรับ missile นะครับโอ้โห มาอีก2ดอก อีก2ดอกตบเลยครับผมเวล L11 ผมจะตบอะครับ มีร้องโปรแน่นอนครับผมว่าเนี่ยคือคนที่โดนลุงตีอะนะเฮ้ยอะไรวะป้ายม่วงอะ มาตีกูได้ไงวะอะไรแบบนี้ครับ โอเคครับเราเจอทีมแข่งนะครับผมจังหวะนี้ดูดิ บอลเทพพดาเทพซุดนะครับผม เทพซุดนะครับผมจังหวะนี้เทพซุดนะครับผมจังหวะนี้ เทพซุดมาเราก็เอาฮิตากิมาฆ่าเทพซุดนะโอ้โหไหวไหมครับผม โอ้ my god เราแทบจะไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ครับมาแล้วเอาเราต้องพัดแล้วนะครับผม พัดไปนะครับผมพัดปั๊บแช่ไปกด missile ออกไหม missile ออกแต่ไม่โดนครับเรียบร้อยครับจบแล้วครับผมแพ้อันแน่นอนนะครับไม่แพ้ครับโหดูฮิตากิครับ ฮิตากิแรงเกิน โอ้โหจัดจ้านในย่านนี้เลยครับผมสำหรับฮิตากิครับผมโอ้โหโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับผมมา ก็มาดีครับโอเคครับผมเราไปกันต่อแล้วเลเวล L11 ลุงก็ตบมาแล้ว ไม่มีอะไรจะต้องกลัวนะฮะจังหวะนี้ไป Ranger ค่อนข้าง ครบเครื่องแล้วนะคือมันครบทุกช็อตแล้วจังหวะนี้ตัว damage ไฟไม่มีก็ไม่เป็นไรนะมีนะผมมีดารุมะแต่ผมไม่เอาลงมานะครับผมตัว damage ไฟผมไม่ใช้แต่ผมใช้ตัวแท้งไฟกับตัวแท้งน้ำนะครับผมเข้าไปยืนชนนะฮะแล้วก็มีดุริยางคอยฮิวเลือดแล้วก็บาอมตะอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็ มีชิโนบุนะครับผมคอยทำ damage อยู่ทั้งหลังนะครับผมก็ แค่นี้ก็เหลือแหล่เหลือเฟือแล้วนะครับผมสำหรับID ป้ายม่วง ID นี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมชนะกันไปนะโอ้โหดูดิครับก็ดูดิครับ1 2 3 4 5ชนะรวดเลยนะครับผมดูดิ46 4 4 3 3 8 3 9 4 6โอ้โหอย่างโหดนะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับ ID ป้ายม่วงเกี่ยวกับเรื่อง State Event นะครับผมก็ตามที่บอกเลยนะครับผมสำหรับใครไม่ทันก็ไปรีคลิปดูได้นะครับผมว่าลุงจัดตัวยังไงนะครับผมแล้วก็ key man สำคัญนะครับผมสำหรับ ID น้อยๆเนี่ยวิ่งยังไงใช้ตัวอะไรก็ไปรีดูได้เลยนะครับผมโอเคครับผมยังไงวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย